สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อไพ่อยากเตือนให้คุณเตรียมตัวเรื่องอะไร The Moon Nine of Swords Queen of Swords Four of Swords Four of Pentacles ไพ่หมายเลข 84 นะคะ 49 โอ้เงินเป็นฟ่อนเลย เงินก้อนโตเลย Capacity to love Perseverance โอเค ไพ่อยากเตือนให้คุณเตรียมตัวเรื่องอะไร คือ โอเค เราเห็นแล้ว เดี๋ยวบอกให้คุณใจชื้นก่อนนะคะ เผื่อแบบบางคนเห็นไพ่แบบนี้มาแล้ว กลัว คือจะบอกว่ามันจะมีเรื่องดีๆเข้ามา มีข่าวดี มีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณ หรือบางคนอาจจะแบบได้รับโชค มีโชค มีลาภเข้ามานะคะ ได้รับเงินก้อนโตอะไรอย่างเงี้ย หรือบางคนเนี่ยอาจจะมาในเรื่องของโอกาสดีๆ โอกาสในการสร้างเนื้อสร้างตัว หรือโอกาสในเรื่องของหน้าที่การงาน หรือบางคนอาจจะเป็นโอกาสในเรื่องของความรักก็ได้ ทีนี้ ไพ่อยากจะบอกกับคุณว่าช่วงนี้ให้คุณระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ เรื่องของอารมณ์ความรู้สึก อย่าเพิ่งไปคิดมาก อย่าเพิ่งไปกังวล ตอนนี้คุณอาจจะยังรู้สึกว่าคุณทำอะไรไม่ได้ ทำอะไรมันติดขัดไปหมดเลย แต่เดี๋ยวมันก็ผ่านไป อดทนหน่อยนะคะ ถ้าเป็นเรื่องงาน พยายามอีกนิด พยายามต่อไป สู้ต่อไป อย่าเพิ่งยอมแพ้ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เดี๋ยวคุณจะ เคลียร์ได้ ไอ้ความเครียด ความวิตกกังวล ความกลัวอะไรต่างๆเนี่ย เชื่อสิ เดี๋ยวคุณจัดการได้ คุณเอาอยู่ เดี๋ยวทุกอย่างมันก็คลี่คลาย เดี๋ยวความ ปัญหาอะไรต่างๆอ่ะ มันจะค่อยๆค่อยๆหายไป นะคะ ขอแค่คุณมีความพยายามมุมานะ มีความอดทน แล้วก็พยายาม ช่วงเนี้ย พยายามอยู่ให้นิ่ง อยู่ให้นิ่งที่สุด ถ้ารู้สึกว่า ไม่มั่นใจ หรือกลัว หรือกังวล หรือแบบเครียดจนเกินไปอ่ะ อยู่ให้นิ่งที่สุด อยู่กับตัวเองให้มากที่สุด แล้วก็อย่าคิดฟุ้งซ่าน อย่า จินตนาการไปก่อน นะ แล้วเดี๋ยวมันจะผ่านพ้นไป แล้วเดี๋ยวมันจะดีเอง ตอนนี้อาจจะยังทำอะไรได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย อาจจะยังทำอะไรได้ไม่เต็มที่ แต่เดี๋ยวจังหวะโอกาสดีๆ มันจะเข้ามา เดี๋ยวคุณจะเคลียร์ได้ เดี๋ยวคุณจะผ่านไปได้ ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องเงิน ก็อย่าเพิ่งไปคิดมากเกินไปนะตอนนี้นะคะ เดี๋ยวมันจะมีช่องทาง จะมีเงินเข้ามา ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง มันเข้ามาแน่ แต่ ให้ระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายด้วยนะคะ อันเนี้ยถ้าเรื่องเงินเนี่ยค่อนข้างชัด ถ้าคุณเครียดเรื่องเงินอยู่ หรือใครกำลังแบบรอเงินก้อนโต หรือ อยากจะขยับขยายอะไรต่างๆ ช่วงนี้นิ่งไว้ก่อน อย่าเพิ่งทำอะไรเกินตัวนะคะ อยู่นิ่งๆ เก็บเงินให้มากที่สุดนะ อะไรที่มันไม่จำเป็น อะไรที่แบบว่าอยากได้ แต่ถ้ามันไม่จำเป็นนะ ก็ปล่อยผ่านไปก่อนนะ ไม่ใช่ว่าไม่ต้องซื้อ อย่าไปซื้อเลย หรือตัดใจไปเลย ไม่ใช่ แต่วันนึงอ่ะ เดี๋ยว ถ้าคุณ ผ่านวิกฤตการเงินไปได้ ถ้าคุณมีเงิน คุณค่อยไปซื้อก็ได้ นะคะ ตอนนี้อยู่นิ่งๆ เอาตัวเองให้รอดก่อน เอาความมั่นคงก่อน เอาชัวร์ตอนนี้ก่อนนะ คุณจะได้ไม่ต้องเครียดทีหลัง หักห้ามใจให้ได้นะคะ อยู่ให้นิ่งๆ จริงๆเนี่ยไพ่สี่ดาบสี่เหรียญเนี่ย ไพ่เตือนให้คุณอยู่ให้นิ่งที่สุดในช่วงนี้ อย่าเพิ่งคิดอ่าน อย่าเพิ่งทำการอะไร เพราะยิ่งทำยิ่งวุ่นวาย ยิ่งทำยิ่งแย่ ทั้งเรื่องงาน ทั้งเรื่องเงิน หรือแม้แต่เรื่องของความรัก คือบางคนอ่ะทะเลาะกับแฟน มีปัญหากับแฟน มีเรื่องไม่เข้าใจ มันจะเป็นช่วงจังหวะที่ คุณพูดอะไรไปก็มีแต่เสีย ทั้งๆที่สิ่งที่คุณพูดคุณหวังดี สิ่งที่คุณคิด คือคุณบริสุทธิ์ใจอ่ะคุณตั้งใจดีอยากจะเคลียร์อยากจะคุยแต่มันกลายเป็นว่าเขาคิดตรงกันข้ามเลยเขาคิดว่าคุณแบบหาเรื่อง เขาคิดว่าคุณไม่เข้าใจเขาคือเขาจะตีความผิดไปหมดเลยเพราะฉะนั้นช่วงเนี้ย ให้นิ่งที่สุดนะคะแค่นิ่งๆเอาไว้ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นจะดีกับตัวคุณมากกว่าที่จะพยายามแก้ไขมากกว่าที่จะพยายามแก้ปัญหา ให้มันผ่านช่วงนี้ไปก่อนถามว่านานไหม นานไหมมันถึงจะผ่านไปเดี๋ยวแอบดูให้นะWheel of Fortune ออกมาแล้ว Two of Wands ไม่นานไม่นานค่ะ Page of Swords นะ ไม่เกิน2อาทิตย์น่ะประมาณ2อาทิตย์ หลังจากนี้นะคะเดี๋ยวทุกอย่างมันจะ ดีขึ้นสถานการณ์ต่างๆดีขึ้นจริงๆอะมันเป็นแค่ช่วงจังหวะเท่านั้นเองมันเป็นเรื่องของดวงนะคะอาจจะช่วงดวงตกนิดนึงแต่ก็ไม่ถึงกับตกมากนะไม่ได้แบบว่ามีปัญหาอะไรขนาดนั้นเพราะเท่าที่เห็นเนี่ยปัญหามันเกิดจากเรื่องของความคิดเรื่องของอารมณ์เท่านั้นเองถ้าตัดความคิดตัดอารมณ์ออกไปได้อะคุณก็อยู่ได้คุณก็จะอยู่ได้แบบชิวๆเพราะฉะนั้นน่ะถึงบอกว่าช่วงนี้อย่าเพิ่งคิดอะไรไปก่อนล่วงหน้าอย่าเพิ่งฟุ้งซ่านอย่าเพิ่งวู่วามนะคะแล้วก็ให้อยู่นิ่งๆเฉยๆเดี๋ยวรออีกสัก2สัปดาห์บรรยากาศอะไรต่างๆมันจะดีขึ้น ไอ้ที่ว่าจะคุยจะเคลียร์กับแฟนเนี่ยหลังจากเนี้ย2สัปดาห์มันจะคุยกันรู้เรื่องมากกว่าที่จะคุยตอนนี้คุณดันทุลังคุยตอนนี้ไปอ่ะ มีแต่เสีย มีโอกาสแตกหักมีโอกาสที่จะเครียดกว่าเดิมนะ แต่ว่า รอให้อะไรมันคลี่คลายก่อนแต่เราไม่ได้บอกว่าภายใน2สัปดาห์เนี้ย ห้ามคุยกับแฟนนะห้ามพูดห้ามอะไรกันเลยนะไม่ใช่นะคะก็ยังคุยกันได้แต่ถ้ามันคุยกันแล้วมันทะเลาะกันก็พยายามอยู่ให้นิ่งๆเอาไว้ ไม่ต้องพยายามไปแก้ตัวไม่ต้องพยายามไปแก้ไข หรือไม่ต้องพยายามอธิบายอะไรทั้งนั้นเพราะว่า อธิบายไปก็เหมือนกับ ความมันดวงตกอะเนาะ อธิบายอะไรไปมันก็เหมือนกับเขาก็ฟังเป็นอีกอย่างอะเขาก็ตีความหมายเป็นอีกอย่างไปหมดอย่างเงี้ย ส่วนเรื่องเงินก็เหมือนกันถ้าใครที่ใครเป็นหนี้เป็นสินใครติดขัดปัญหาอะไรนะคะ อย่าเพิ่งไป หาทางออกเช่น ไปกู้เงินไปหาเงินมาเพิ่มไปหายืมคนนู้นคนนี้โดยเฉพาะไปกู้นอกระบบห้ามทำเด็ดขาด ห้าม ให้อยู่นิ่งๆก่อน ค่อยๆคิด ค่อยๆแก้ไข คิดอย่างชาญฉลาด แต่ไม่ใช่คิดมาก ไม่ใช่ฟุ้งซ่าน ไม่ใช่เครียด แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ประมาณ2สัปดาห์ คุณจะเจอทางออก คุณจะหาทางออกได้นะคะ เรื่องงานก็เหมือนกัน ถ้ามันเครียดมากนัก พักก่อน อย่าเพิ่งไปกังวลอะไรกับมันมาก อย่าไปหักโหมมากนะคะ เดี๋ยวมันหาทางออกมันแก้ไขได้ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะเตือนคุณให้เตรียมตัว เพื่อที่จะรับมือกับเรื่องต่างๆนะคะ ได้รู้แบบนี้แล้ว คุณจะได้รู้วิธีเตรียมตัว รู้วิธีรับมือ ถือว่าได้บอกกันไปแล้ว แต่จริงๆบอกไปแล้ว แต่ละคนจะไปทำได้หรือทำไม่ได้ มันก็อีกเรื่องนึง เราบอกเลยว่าไอ้เรื่องของความคิด เรื่องของความวิตกกังวล ความกลัวอะไรต่างๆเนี่ย มันพูดง่ายนะ บอกว่าไม่ต้องไปคิดมาก แต่มันทำได้ยากมาก เราเข้าใจ เพราะมันห้ามความคิดได้ยาก แนะนำว่าทำสมาธินะคะ ทำสมาธิหรือหาอะไรทำเพื่อให้หลุดออกจากความเครียดอะ เอาความคิดหรือโฟกัสของคุณไปโฟกัสเรื่องอื่น คุณจะได้ลืมความเครียดไป ลืมความกังวลของคุณไป ถ้าคุณทำสมาธิไม่ได้ก็ไปหาอะไรอย่างอื่นทำที่จะทำให้คุณไปโฟกัสกับสิ่งนั้น อะไรอย่างเงี้ย สิ่งที่คุณชอบอะนะคะ แต่ถ้าทำสมาธิได้ก็แนะนำให้ทำสมาธิจะดีกับตัวคุณเอง ยิ่งคุณนิ่งได้มากเท่าไหร่ ยิ่งดีกับคุณมากเท่านั้น จบการอ่านไพ่นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป และถ้าใครสนใจเช็คดวงเป็นการส่วนตัวนะคะ ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามได้ รายละเอียดอยู่ใน description ด้านล่างนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ